เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ใน Elden Ring นะครับวันนี้จะมาพาไปเอาแหวนอันนี้กันนะครับ แหวนที่มีชื่อว่า เครื่องรางจอมเวทแบบกลมนะครับ จะเพิ่มความรุนแรงของคาถาสำหรับพวกสายเวทมนต์ ตอนแรกเรา เราเข้าเข้ามันตรงมันไฟห้องหนึ่งในอาคารเรียนตรงนี้นะครับก็วิ่งตรงมาตรงนี้นะครับ แต่ว่า ปกติมันจะมี monster เยอะมากครับ ก็จะเคลียร์ก็ได้หรือจะวิ่งผ่านแบบแบบนี้ก็ได้นะ แต่ผมเคลียร์แล้วไง วิ่งมาตรงนี้นะครับ วิ่งขึ้นมาครับ แล้วก็เลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาปุ๊บ แล้วก็ทางซ้ายตรงนี้มันจะตอนแรกมันจะเป็นประตูลับนะครับ เราก็ฟันไปแล้วมันจะเปิดมาเป็นห้องนี้ พอเราเปิดเข้ามาปุ๊บจะเจอกล่องนะครับ ตรงนี้จะได้เวทมนต์ที่ชื่อว่า ชื่อว่าเวทดาวหางนะครับตรงนี้จะได้เวทดาวหาง แล้วก็ พอได้เวทดาวหางปุ๊บเรามีตรงนี้ครับมันจะมีบันไดเราก็ปีนขึ้นไปนะครับ ปีนขึ้นมาเลย พอปีนขึ้นมาปุ๊บใช่ไหมครับ เรา อ่าไปตรงนี้ครับ อ่าตรงนี้ปุ๊บมันจะมีทางกระโดดตรงนี้นะครับ เราก็โดดลงไป ปึ๊บ พอลงมาปุ๊บก็มีทางลงครับ ก็ลงไปอีกนะครับแต่ตรงนี้ ข้างล่างนี้จะมีไหนะครับ ไหตัวน้อยๆเต็มไปหมดแล้วจะฆ่าก็ได้นะครับแล้ว เราจะได้แหวนตรงนี้นะครับ แหวนมาอยู่ตรงนี้เลย นี่ตรงนี้นะครับ แล้ว ใช้เวทได้แรงขึ้นนะครับผม สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ ถ้าชอบก็ฝากกด subscribe กดไลค์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอบคุณครับ